โมนะครับโอ้โหกาโมเออกาโมต้องผิวไหวนะครับไม่นั้นตกเวทีแน่นอนนะครับ อ้าว
พยายามต่อยพยายาม
โอ้ยกาโมสายตาดีนะโมสายตาดีนะโม โมกาดีนะโมสายตาดีโมวนออกไปวนออกไป
เลย
เออเอาเอ้ยกาสายตาดีเออเอออ่าหมูกูนี่ห้ามเตะนะห้ามเตะเออ
พยายาม
เออ
ปะทะดิ
เออ
เฮ้ยมารอด
มาดูกาโมนะครับกาดีกาโมกาดี
สายตา
เอาดูสยามอาวุธหน่อยสยามอาวุธหน่อย
เออเออเออรอเราต่อย
เออ
นะ
โอ้โห กาโม่ผู้ไม่เคยกลัวใคร
ซุโม่ กาโม่เร็วนี่นะ
เอาโอ้ยออกไปก่อนโอ้ยสายตาสายตาดี
ไหลไปดิ
สายตาไม่ดีโอ้ยสายตาดีโอ้ยหลบจนล่วงครับหลบจนล่วงไม่โดนครับ โอ้ย เข้าไปดิเข้าไปดิ
แล้ว ยามแล้วนะโม่ โม่ยามแล้วเนาะ
เอ้ยกาโม่เอ้ยอย่าเมื่อกี้เอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าไปดิอย่าดิพักเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก็ยกเดียวยกเดียวมวยคู่นี้
กรรมการมันย่างบางกล้องอยู่
อืม การไม่รู้จักมุมกล้องนะ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย น้องพยายามน้องแล้วน้องแล้ว
เอ้ยเออ
น้องพยายามแล้ว
เอ้ย โอ้โหกาโมต้องวนออกวนออกแล้วไต่เร็วๆดิโม
โอ้ต้องสองยก เร็วเร็วเร็วออกเร็ว โอ้โห
บอกดีๆเอาเฮ้ยมวยคู่นี้โอ้มวยคู่นี้นะ โอ้บยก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 โอ้โห ไม่
สอง
สองอะไรให้
เริ่ม
อ่ามา โอ้โห
เออ
โอ้กาโมกาโมจะโดนน็อกไหมกาโมโดนสายตาตาการดีโมการดีดี เออพยายามโยกเข้าไปโอ้โห พยายาม
เรียนมาดิ
พยายามปั่นมาไฟไปแล้ว
โอ้
การจะตกดีโมมือเนี่ย พยายามมาการจะตกลูกการจะตกโมการจะตก
นี่
โอ้โห
ไปบ่ฮอดบ่ เฮ้ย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 ย้ำย้ำกินเต้แล้วย้ำกินเต้แล้ว
กระโดดไปก่อน
ครับกินน้ำก่อน
นี่อ่ะนี่
เอา
เออ
ออกวุ้นหน่อยดิกาโม
เต็มนานแล้วเนี่ยเต็มนานจ้าแล้ว นี่นี่ โอ้
โอ้ขาวอ่ะ
บ้านขมุมบ้านขมุม
เดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธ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 หน่อย
ไปเลยมองไปไหนแม่
ต่อยเราออกมา
มันออกมันออก
หมุนไปตัวหมุนไปตัว
โอ้ยเจอมุมแล้วเจอมุม
เอ้ย
เออเออ
ไม่แต่มันเดียวพ่อไม่แต่มันเดียวพ่อพ่อวิ่งมาเลย
โอ้สยามสายตาดีวะปานฟอยเวเทอร์นะวะ
ออกเลย
เฮ้
พ่อ
ย
เร็วใกล้หมดเวลาแล้วเร็วใกล้หมดเวลาแล้วเร็วเลย
พ่อเอาเลยสิบ่ไม่ได้แล้วเอาเลย เอาเลย สูใส่เลยพ่อสูใส่เลย
เฮ้ย
สูใส่เลย
สยามต่อยสยามต่อยเลยสยาม
ใส่เลย
ต่อยเลยยามเลย
เลี้ยง
ยามต่อยเลยเอ้ยแล้วสามสิบวิละสามสิบวิละเอ้าไปกูนี่เอ้า
ใส่ใส่
ต่อยตรงๆดิหม้อ
โอ้ยติดอะไร
ยังมัน โอ้ย
มันยัง
เฮ้ยเฮ้ยวัดสลอง
โอ้ยสายตาดีวะสยามนะ
มาเลี้ยง
วัดสลอง
โอ้จริงจังเลยได้แล้ว
วัดสลอง วัดสลองไหมพ่อ เอ้ย
<laughs>
เฮ้ยกรรมการบังตะกล้อง เฮ้ยกรรมการรู้ดัก บังตะกล้อง
โอเคครับโอเคเยี่ยมมากครับทั้งสองคน